Mommy Koko มาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นี่คุณแม่กับน้องจินนะคะ มาที่วัดไอ้ไข่วัดเจดีย์ของที่นครศรีธรรมราชนะคะนี่นะคะคุณแม่ซื้อ ประทัดมาหมื่นนัดนะคะ จะมาจุดขอพรหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มีอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ คุณแม่น้องจินเอาหนักมากเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้อะไรอะคะเนี่ย
ฮะ
เจ้าแม่ตะเคียนเหรอ
เออ
เจ้าแม่ตะเคียน
ต้นแม่ตะเคียนเนี่ย
ต้นแม่ตะเคียน
จ้า ขอให้ลูกหาหวยขอหวยถ้าใครดวงดีก็ได้หวย
ไม่เห็นมีเลขออกเลย
เออไม่เห็นเหมือนกัน
<laughs> ไม่เห็นเลขออกเลยเขาบอกไม่เห็นเหมือนกันนะคะ เขียน นี่นะคะ บริเวณวัดวัดเจดีย์นะคะ นี่นะคะ มี ซี เอ็ม ซี ขอเลขด้วยนะคะ คุณแม่จะมาเสี่ยง ซี เอ็ม ซี นะคะ พอเจอเลขอย่างนี้ สามเจ็ดสี่สาม งงเลยนะคะ ให้มันเป็นคู่เลยนะคะเนี่ย ใครอยากได้เลขเด็ดตรงๆมาเลยนะคะ สี่ศูนย์สี่หก แต่คุณแม่ไม่ต้องการนะคะ คุณแม่จะเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ดูโชคเฉยๆนะคะ จากนี้นะคะ เราไปที่จุดบริการดอกไม้ธูปเทียนนะคะ จุดรับธูปเทียน น้องจีนมาขอพรอะไรนะ น้องจีนขออะไรเอ่ย
ขออะไรได้อะ
ขออะไรก็ได้หมดเลยลูก น้องจีนอยากขออะไรคะ ไม่รู้ จีนขอไงเรียนหนังสือเก่งๆเป็นคนดีใช่ไหมลูก ไม่เอา แล้วเราจะเอาอะไร ขอเล่นเยอะๆ อยากได้ของเล่นเยอะๆเหรอ อ๋อโอเค น้องจินอยากติดทองนะคะ น้องจินติดตรงไหนนะคะลูก น้องจินติดเท้าไอ้ไข่เหรอ ติดเท้าเหรอ อย่างอื่นติดไม่ได้ใช่ไหมลูก เอา เอา เอาอีก ติดอะไรอีกคะ อ่า อ่า น้องจินติดขานะคะ เพราะตัวไม่สูง โอเค เอาใส่ถังขยะเลยค่ะ นี่ก็เป็นศาลาไอ้ไข่นะคะ ใครอยากตีฆ้องก็ได้นะคะ ถูฆ้อง ชื่อเสียงดีนะคะ มีชื่อเสียงแค่ไหนถือฆ้องดูนะคะ ตอนนี้กำลังจะออกไปจุดประทัดกันแล้ว ประทัดเยอะมากนะคะ นี่นะคะ โอ้ ขึ้นไปเลยนะคะ เอาเอาประทัดไปวางไว้บนเลยนะคะ แล้วก็จุดทีเดียวเลย อันนี้นะคะเป็นเลขที่เวลาเราได้จาก จากประทัดนะคะ เราก็จะ เขาจะให้ที่จากประทัดเรามานะคะ เราจะผูกไว้ก็ได้หรือเราจะเอากลับก็ได้นะคะ อันนี้คือเขาจะผูกกันไว้นะคะ ได้เลขแล้วก็ ผูกไว้ได้เลยนะคะ ส่วนน้องจินจะเอากลับไหมคะ จะเอากลับไปทำไมอะลูก น้องจินอยากเอากลับ โอ้ จะเอากลับเหรอครับ ก็สรุปนะคะที่คุณแม่มาไหว้วัดเจดีย์วัดไอ้ไข่นี่นะคะ คุณแม่ก็เข้ามา และตอนนี้ก็คุณแม่กำลังจะกลับแล้ว ก็รู้สึกถึงความขลังรู้สึกถึงแบบพลังบางอย่างนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยสังเกตว่าที่วัดนี้นะคะบางคนมาแล้วก็มาอีกเพราะว่าสมหวังนะคะ แต่คุณแม่นะคะไม่ได้ขอแบบโชคลาภอะไรมากคุณแม่ขอเรื่องธุรกิจให้ไปได้ดีก็พอแล้ว ขอย้ำนะคะว่าไม่ใช่ใครจะขอแล้วมักจะได้นะคะ มันก็อยู่ที่ดวงชะตาของเราด้วยนะคะ ว่าฟ้าเปิดหรือยังถ้าฟ้าเปิดแล้วก็จะได้บางคนก็ได้หลายๆรอบอยู่ที่ดวงชะตาของเขาบางคนมาขอทำไมไม่ได้สักทีอย่างคุณแม่เนี่ยค่ะ ไปที่ไหนดังๆคุณแม่ก็ไปขอนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ แต่วันนี้คุณแม่จะลองมาขอที่วัดไข่เพราะว่าเคยไปถามเขาบอกว่าอยู่ที่ว่าเราถูกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นไหมแล้วเขาเปิดทางให้เราหรือยังเขาบอกว่าถ้าไม่เปิดทางเนี่ยยังไงยังไงไปขอที่ไหนมันก็ไม่ไม่ได้อะค่ะยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการเอ่อในการขอหรือการขอพรแต่ละที่ไปนะคะ ก็ฝากเพจ Mommykoko ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้น้องจินด้วยนะครับ